ทนายเดชากิติวิทยานันท์ตั้งคำถามถึงชาดาไทยเศรษฐ์ปมวิวาทะกลางสภาระหว่างตนกับพรรคก้าวไกลว่าอยู่เบื้องหลังเยาวชนกลุ่มหนึ่งสุดท้ายโดนท้าทายกลับทนายเดชาจึงถามกลับว่ากล้าเปิดเผยหลักฐานหรือไม่
ครับอันนี้ก็เขาออก อประกาศหรือกฎกระทรวงทำนองนี้สภาวันนี้เป็นไงบ้างครับสภาวันนี้ก็ชาดา คะแนนเต็มสิบครับ นะ นะครับชาดาเต็มสิบครับ ก็สไตล์นักเลง นะครับนะเขาเรียกสไตล์นักเลง นักเลงลูกทุ่ง นะวันนี้แกก็เสียงดังเหมือนเดิมคะแนนเต็มสิบโต้เถียงทะเลาะกับประธานสภา ประธานสภาก็บอกถ้ายังมีปัญหาเดี๋ยวเจอข้างนอก นะ ชาดาก็ยังโวยวายอยู่นะครับในสภา นะก็ยังมีคนมายืนอยู่ข้างหลังเวลาแกยืนเนี่ยข้างหลังเนี่ยก็มีสสประมาณสิบคนมายืนอยู่เหมือนเดิม นะโต้เถียงกับประธานสภาพิเชษ ว่า ทำไม่ถูกต้องทำไมปล่อยให้มีภาพของชาดาไปยืนคู่กับพวกแกนนำ รักแผ่นดินรักเจ้าอะไรต่างๆเนี่ย ทำให้คนมองว่าชาดาอยู่เบื้องหลัง พวกที่มาทะเลาะกับ นะ น้องตะวัน นะครับนะก็ทะเลาะกับ ท่านประธานสภาท่านประธานสภาบอกว่า เอ่อมีอะไรคุยข้างนอกชาดาบอกได้เลย นะ นะครับ ท่านประธานก็บอกว่า ผมไม่ใช่นักเลงผมไม่ใช่เจ้าพ่อ นะครับคุณชาดาตอนนี้นี่ก็โอ้โห แรงจริงๆนะเออแรงจริงๆครับคุณชาดาตอนนี้นี่แรงมาก แรงจริงๆคุณชาดาตอนนี้ครับ เมื่อวานซดกับโรมรังสิมันหรือรังสิมันโรม วันนี้ซดกับพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎร โอ้โหแกไม่กลัวใครเลยครับแล้วเวลาแกพูดเนี่ยชาดาเนี่ย เหมือนกับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ครับ นะครับ นะมีพวกสสภูมิใจไทยเพื่อไทยยืนข้างหลังครับประมาณสิบคนครับ ปกติเวลาเขาประชุมสภาในเวลาแกพูดเนี่ยแกก็พูดอยู่คนเดียวนะสสจะไม่มีใครมายืนเป็นเหมือนแบบ เหมือนบอดี้การ์ด นะอยู่ข้างหลังหรือวอลเปเปอร์ เหมือนกับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เลย นะครับตอนนี้นี่ดังมากนะครับชาดานะครับ ไม่กลัวใครทั้งนั้นนะครับ รองประธานสภาก็ไม่กลัว โรมรังสิมันรังสิมันโรมก็ไม่กลัววิโรจน์วิเลิศไม่กลัวชัยธวัฒน์ไม่กลัวตอนนี้ถือว่าคะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบในฐานะผู้นำของคนที่รักเจ้ารักแผ่นดิน นะครับ ใครแตะต้องเจ้าไม่ได้ใครขัดขวางขบวนเสด็จไม่ได้ ต้องเจอกับคนที่ชื่อชาดา ไชยเศรษฐ์แห่ง อุทัยธานีนะครับว่ากันไปครับ นะก็แล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ นะเต็มสิบไม่ต้องหักครับ สดกับประธานสภาเลย จะให้ผมต้องฟ้องหรือเปล่า พี ดี พี เอ รู้จักหรือเปล่าระเบียบสภาจะมาใหญ่กว่า พี ดี พี เอ ได้ไง นะแกพูดเหมือนทำนองว่าการที่เอารูปของแกเนี่ยมา มาเปิดในสภาเนี่ย ผิดกฎหมาย พี ดี พี เอ ข้อมูลส่วนบุคคล นะครับทำให้แกเสียหาย แกบอกเนี่ยเดี๋ยวผมต้องฟ้องไหมเนี่ย นะเอออะไรต่างๆเนี่ยผมไม่รู้แกเดือดอะไรนะ นะครับแล้วแกก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วครับ เปิดเลยว่าพรรคการเมืองไหนอ่ะที่อยู่เบื้องหลังเด็ก นะพรรคการเมืองไหนที่อยู่เบื้องหลังเด็ก หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็บอกเปิดเลยครับอยากให้เปิด อยากให้เปิดครับ หัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกให้เปิดทุกวันนี้ก็พูดไปนะเลี่ยงไปเลี่ยงมา ทำให้คนเข้าใจผิดว่าพรรคก้าวไกลอยู่เบื้องหลังเด็กและเยาวชน ที่ไปต่อต้านสถาบัน นะครับ พรรคก้าวไกลบอกไม่กลัวเลยครับเปิดมาเลยครับว่าพรรคการเมืองไหนหนุนเด็กและเยาวชนในการต่อต้านสถาบัน เปิดมาเลย ผมเองก็อยากจะรู้นะครับว่าพรรคไหนหนุนเด็กในการต่อต้านสถาบันอยากจะรู้เหมือนกันครับ ชาดายังไม่กล้าเปิด ชาดาบอกว่าต้องเปิดในกรรมาธิการ ต้องเปิดภายใต้กฎหมาย พูดทำนองเหมือนว่าเปิดแล้วเดี๋ยวกลัวโดนฟ้องหรืออะไรทำนองนั้น นะครับผมอยากให้ให้ คุณชาดานะครับ ไหนๆคุณก็ใจกล้าขนาดนี้แล้ว นะกล้าโต้เถียงกับประธานสภากล้าตำหนิประธานสภาว่าทำงานบกพร่อง นะ ทำงานผิดพลาดควรจะต้องขอโทษอะไรต่างๆเนี่ย นะครับนะซึ่งประธานสภาก็ออกมาบอกว่า ชาดาพูดจาเสียดสี นะครับและพูดจาไม่สุภาพ ก็ว่ากันไปนะฮะก็ดูกันต่อไปนะอยากให้คุณชาดาเปิดเผยนะครับว่า พรรคการเมืองพรรคใดหนุนเด็กในการต่อต้านสถาบัน นะ นะครับพรรคก้าวไกลก็ไม่กลัวครับอยากให้เปิดเลยครับผมก็อยากให้เปิดนะ นะครับ การเถียงกันในสภาระหว่างคุณชาดากับคุณกับคุณโลมและ ประธานสภาก็ทำให้เห็นว่า คุณชาดานี่มีบทบาทมาก นะมีบทบาทมากแม้กระทั่งเวลายืนอภิปรายยังมีสสที่เป็นลูกน้องมายืนข้างหลังเต็มไปหมดเลย นะมีลูกน้องเยอะมีสสเป็นลูกน้องมายืนเป็นวอลเปเปอร์เป็นเหมือนกับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะ แสดงว่าแกมี บารมีมาก เวลาแกพูดในสภานี่มีคนมายืนอยู่ข้างหลังเต็มเลยซึ่งการพูดในสภาจริงๆแล้วเนี่ย มันต้องพูดคนเดียวนะนี่โอ้โหแกมีคนอยู่ข้างหลังเยอะแสดงว่าแกนี่ไม่ธรรมดา นะแกเป็นผู้มีมีบารมีอ่ะ มีอิทธิฤทธิ์อ่ะนะนะครับนะนะ นะครับหลายคนบอกว่าไม่เปิดหรอกครับนะนะ นะครับว่ากันไปครับ คดีลูกเขยชาดาโดนจับ ไปถึงไหนแล้วอ๋อไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็อยากจะทราบนะครับคดีลูกเขยคุณชาดาไปถึงไหนแล้ว อ่านะครับ อ่านะฮะ ก็พรรคก้าวไกลเขาก็ทำหน้าที่ของเขา นะครับว่ากันไปนะครับว่ากันไปนะครับ บางคนบอกเป็นสภานักเลงหรือเปล่าครับ เออนะครับ มาเฟียหรือเปล่าครับไม่รู้เหมือนกันก็แล้วแต่นะ ใครจะมองแบบไหนยังไงเจ้าพ่อนักเลงอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าประเทศไทยระบอบประชาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตยใครชอบแบบไหนชอบชาดาก็ว่ากันไปเพราะแกก็สไตล์นักเลงลูกทุ่ง นะนะครับ นะถ้าอยากเปิดก็เปิดมาเลยนี่ประชาชนนะประชาชนจะตัดสินเองนะครับว่าจะเลือกใครระหว่าง ชาดา หรือก้าวไกลก็แล้วแต่ นะครับ นะ ติดตามอาจารย์ทุกวัน แล้วแต่นะครับใครชอบอะไรก็ว่ากันไปครับตามสบายครับ นะ พรรคก้าวไกลแทบจะเป็นพรรคเดียวที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยนอกนั้นก็จะเป็นอนุรักษ์นิยมหมด เพื่อไทยภูมิใจไทย รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์ก็เป็นอนุรักษ์นิยมหมดแล้ว เหลืออยู่พรรคเดียวที่ไปดูแล้วเสรีนิยมคือก้าวไกลสี่ปีข้างหน้า ใครจะเลือกอนุรักษ์นิยมใครจะเลือกเสรีนิยม มันชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นสี่ปีข้างหน้าเลือกใครเนี่ยชัดเจนชอบฝ่ายไหนก็ได้แล้วแต่พี่น้องประชาชนนะครับ <coughs> อยู่ฝรั่งเศสยังเลือกก้าวไกลอ๋อ ในสภามีอันธพาลหรือเปล่าครับไม่ทราบเหมือนกัน ออกลูกนักเลงหรือเปล่าครับอืมนะครับ นะครับ
Music. Start.